限定つくよ。
英雄ってなんだよ。一体なんで。
メンマ。
父ちゃんと母ちゃんが生きてる。
では始めるか。
かかってこい。アカシキが味方かよ。俺はメンマじゃねえ、ナルトだ。ただいま。おかえり。
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Afterlife Channel กับเกม Naruto Mobile นะก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมRoad to Ninja นะครับของเกม Naruto Mobile นะสำหรับกิจกรรมเนี่ยมันเพิ่งเข้ามาเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะแต่ว่าผมไม่มีเวลามาอธิบายนะผมก็เลยมาลงวันนี้ย้อนหลังให้นะแต่ว่าก็จะอธิบายรวบๆไปเลยนะว่ากิจกรรมนี้มันทำยังไงนะครับผม ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ามันเคยเข้ามาแล้ว1รอบนะก็คือรอบนี้มันเป็นกิจกรรมที่วนกลับมาให้ทำอีกรอบหนึ่งนะครับโดยหลักๆของกิจกรรมนี้เลยนะก็คือการเข้าไปคุยกับตัวละครต่างๆภายในกิจกรรมนะโดยแต่ละกิจกรรม ไม่ใช่สิโดยแต่ละอาทิตย์นะครับมันจะมี ตัวละครมาให้เราคุยประมาณ ไม่กี่ตัวนะครับก็ทำให้ตรงนี้ครบ 100% นะครับแต่ละอาทิตย์นะแต่ว่าใครที่ไม่ทันมาทำอาทิตย์แรกเนี่ยก็สามารถทำย้อนหลังได้นะครับโดย ของรางวัลกิจกรรมหลักๆเลยก็คือตัวนี้นะครับผม ถ้าเราทำครบ100แต้มเนี่ย100แต้มก็คือเราจะได้กรอบโปรไฟล์นะครับแล้วก็ทำครบ200แต้มเนี่ยก็คือจะได้ฉายามาใช้90วันนะครับแล้วก็อันนี้เป็น BGM ก็คือ Background Music ของเกมนะครับผม แล้วก็เมื่อเราทำครบ400แต้มเนี่ยแน่นอนครับจะแจกเป็นตัวฮินาตะนะครับซึ่งเคยแจกมาแล้ว1ครั้งนะแต่ว่าสำหรับคนที่มาไม่ทันหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับแล้วก็เมื่อเราทำกิจกรรมครบเนี่ยเราจะได้ฟรีไปฟรีๆเลยนะครับตัวละครฮินาตะตัวนี้นะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะยังมีกิจกรรม ไม่ใช่ดิไม่ใช่กิจกรรมดิของรางวัลที่เราสามารถแลกได้จากกิจกรรมนี้ก็คือคูปองตรงนี้นะครับคูปองตรงนี้เห็นปะ คูปองตรงนี้เนี่ยเราหามาได้ยังไงก็คือเราสามารถไปคุยกับพวกตัวละครที่อยู่ในเกมนี่แหละเห็นไหมมันจะมีตรงนี้นะครับเราสามารถเข้าไปคุยเข้าไปทำกิจกรรมเล่นแบบนี้นะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะ ก็ทำให้ครบ 100% นะครับโดยแต่ละอาทิตย์เนี่ยจะทำได้แค่ 100% ต่อ1อาทิตย์นะครับผมเห็นไหมพอเราทำปุ๊บมันก็จะเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะ แบบนี้นะครับแล้วก็กดคุยไปเรื่อยๆไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับอาทิตย์แรกนะครับก็แค่
あいついいな。
คุยไปเรื่อยๆโอเคคุย พอคุยเสร็จเราก็จะได้ไอ้กระดาษตรงนี้มามันก็จะเป็น สำหรับเขาเรียกคอลเลกชันของรางวัลของกิจกรรมนี้นะ กดเข้าไป มันให้ทำอะไรเราก็ทำตามมันไปก่อนนะ โอเค ได้มาแล้ว
一体。
โอ้ยโอ้ซาสึเกะนะครับ โอเค เราไปคุยกับซาสึเกะนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ครบ 100% ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปรับรางวัลทีเดียวนะครับ ทุกคนจะได้เห็นว่ามัน สามารถแลกได้อาทิตย์ละ 100 แต้มนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีบางอาทิตย์เนี่ย มันจะเอามาให้ทำกิจกรรมเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเนี่ย สามารถทำได้ 200 แต้มเลยนะ โอเค ตรงนี้เราได้มาแล้ว ได้มาตรงนี้มา โอเค แล้วก็คุยไปต่อนะ มันน่าจะไม่ให้ทำอะไรมาก ก็แค่เข้ามาคุยไปเรื่อยๆนี่แหละนะครับ ไม่มีอะไรมากเลยกิจกรรมนี้ แต่ของรางวัลนี่ให้เยอะมากเลยนะ ก็คือ เราจะได้ของรางวัลจากกิจกรรมนี้ 1,200 ทองเลยนะ ก็คือเยอะเลยนะครับ กิจกรรมเดียวเนี่ย แล้วก็ในจะของต่างๆนานาอีกเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็จะเป็นคิบะนะครับ ชอบแมวนะ ในโลกคู่ขนานของเรานะครับ สำหรับใครที่เคยดูแล้วผมมองว่ามันก็เป็นภาคที่สนุกดีนะ ผมก็ชอบนะ ชอบดูอะไรประมาณนี้ ซาสึเกะ เนจิ เนจิมันบ้าๆดีนะครับ <laughs> โอเค
嘘つけ。
เราคุยไปเรื่อยคุยไป โอเค ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นล็อกลีป่ะ เป็นล็อกลีนะ
おい、何が。
เมื่อไรจะเสร็จเนี่ย กดไปเรื่อยๆนะ ไม่มีอะไรมาก
いや、そう。よし。
โอเค เมื่อเราสมมติว่าผมคุยกับอะไรคนอื่นเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว ให้เราเข้ามาตรงของรางวัลตรงนี้ ตรงถ้วยรางวัลตรงนี้นะ ตรงถ้วยรางวัลตรงนี้ เนี่ย เห็นไหมเมื่อเราคุยเสร็จปั๊บ เราจะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ เขาเรียกได้คอลเลกชันมาให้เรามากดรับตรงนี้ได้เลยนะ เรากดรับได้เลย แต่ถ้าเราทำครบเนี่ย เราจะได้คูปองตรงนี้มานะครับ คูปองแรก 300 ทอง เดี๋ยวผมจะทำให้ครบเลยดีกว่านะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะ ไป ตามล็อกลีไปก่อน ตามล็อกลีไปนะ ตอนนี้ล็อกลีนะครับ มาขโมย
正直。
ชุดชั้นในนะครับผม โอเค อันนี้น่าจะมีให้เล่นด้วยปะ ให้ผมเล่นอะไร อ๋อ ให้ต่อสู้กับล็อกลีปะ <laughs> ดูเนจิ เอ๊ะ เขาทำโคตรปั่นเลย นี่นะครับ ฮินาตะที่เราจะได้นะครับ แจกฟรีนะ ตัวนี้แหละ ก็ถือว่าโอเคพอสมควรนะ ในตัวละครคลาสบีนะ โอเค เราต้องสู้ให้ชนะเลยปะเนี่ย <laughs> ชื่อล็อกลีโคตรปั่นเลย ล็อกลีปั่นมากอะ ดูหน้าตาดิ ล็อกลีกับเนจิแม่งก็ยังปั่นอะ ผมชอบอ่ะ อยากได้แบบเอามาใช้อ่ะ เอามายืนโชว์ปั่นๆนะครับ นี่แน่ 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 โอเค ตายยัง ขอหน่อย นี่ นี่แน่ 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 เรียบร้อยนะครับผม เมื่อจบไป ก็อาจจะมีฉากแบบนี้มาให้เราต่อสู้ เรื่อยๆนะครับผม <laughs> พอเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้
脱衣所で
<laughs> เสียงซากุระเมื่อกี้ โอเค ตรงนี้มาถึงตรงนี้แล้วก็มันจะมีอะไรมาให้เราทำอีก อ๋อ ตรงนี้ให้จับคู่เหรอ ใช่ปะ อันไหนไม่ใช่เราก็ อาจจะเราก็ใส่ไปมั่วๆนะ ลองใส่ไปเรื่อยๆ อันไหนถูกมันก็จะขึ้นเครื่องหมายสีเขียวนะ ถูกปะ โอเค ถูกนะครับ โอเค แสดงว่า ฮินาตะอันนี้ ชิกาโมรุอันนี้ คิบะอันนี้ โอเคนะครับผม ก็ ใส่ไป ตรงนี้ได้ 42% แล้ว เดี๋ยวคุยกับซากุระตรงนี้ก่อน นะครับ เอาให้ครบ 100% เลย ทุกคนจะได้เห็นว่าเราสามารถทำได้อาทิตย์หนึ่งครับอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะแลกอะไรได้บ้างนะ
おやおや。
โอเค ตอนนี้ก็ 43 แล้ว คุยกับนารูโตะเนาะ
待て。
จึ๊บ
いや、
วันนี้นารูโตะมาผิดบ้านนะ
俺の部屋で。
無限つく。
เป็นภาคที่สนุกนะ มีแสงอุตสาหเป็นพวกนะครับ
なぜだ言った。結局幽霊誰でも。
นี่ใช้หน้ากาก โอเค เราก็มาดูหนังตรงนี้นะครับ มันมีหนังให้ดูป่ะ ใช่ไหม มีหนังให้ดูใช่ไหม
これは後に伝説となる。
ไม่ดูนะครับ เราก็ข้ามไปเลยก็ได้ ผมไม่ดูอะไรแอนิเมชันนิดหน่อยนะครับ
十数年後、
แล้วก็ข้ามไปทำ quest ทำภารกิจของเราเลยนะ
木の葉は新たな危機を迎える。俺は逃げろ。
อะไรเนี่ย ให้สู้กับแสงอุตสาเหรอ อ้าว ไปแล้ว เฮ้ย ผมคิดว่าผมจะได้สู้อะเนี่ย เมื่อกี้เนี่ย ผมลืมอ่ะ
暁を撃退した後、その功績を。
โอเค ข้ามไปเลย ครับ สำหรับตรงนี้เราได้เล่นกับโทบิ
久し
てめえ、まだ。
โอ้ย
相変
ได้สู้ปะ เอ๊ะ ผมลืมว่าผมได้สู้ด้วยเหรอ เพราะตอนผมทำตัวหลักเหมือนผมจะไม่ได้เล่นตรงนี้นะ <laughs> ผมก็ลืมๆแล้ว เพราะว่าตัวหลักแบบผมทำไปแล้ว นะ กิจกรรมนี้แหละ นี่นะ กระสุนลงจักรไปเลยนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ
この先。
เฮ้ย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  มันใช้เนตรนะครับผม อุ้ยจงหลับไปซะ โอเคเนี่ยครับก็ เข้าสู่คาถาหลวงตาของ อุจิฮะมาดาระนะครับตอนนี้ใช้ชื่อมาดาระอยู่นะ โอเคเรากลับเข้ามากิจกรรมกันต่อนะ โอเคเราก็ไปคุยกับซากุระต่อนะครับ ซาสึเกะมาจีบนะครับ
昨日の
まさか。
โอ้โหซาสึเกะนี่จีบสาวเก่ง
困ったことが
助けて。
หล่อนะจีบสาวเก่งด้วยโอเคเราก็ไปกันต่อนะไปตรงนี้เลย นะครับตรงไหนมันมีให้เราทำอีกเราก็ลองกดเข้าไปดูให้ทั่วๆนะตรงนี้ไม่มีใช่ไหมตรงนี้ไม่มีแล้วก็ลองกดเข้าไปตรงนี้ดิมีไหม อ๋อมีนารูโตะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นปะเราก็ลองกดไปมั่วนะว่าตรงไหนมันมี quest ให้ทำนะถ้
里の中で野宿って。
へえ、そう、私は快適。
าเรากดไปแล้วไปเจอตัวละครแบบมี quest ของตัวละครนั้นๆอยู่เราก็กดเข้าไปคุยนะแค่นั้นเองนะไม่มีอะไรมากเลย
まあまあ、とにかくここはまだでも。俺だ。
นะครับ กดนะครับ กดเข้าไปนะมันให้จิ้มตรงนี้ โอเคเราก็คุยกับซาอิโอ้ซาอิอันนี้เสียมากเลยวาดภาพนะครับ วาดภาพห่วยแตกมากจากที่เป็นคนวาดภาพสวยๆแล้วซาอิ มานี่เป็นโลกคู่ขนานกันหมดเลยโอเค
あれって
<laughs> ทุกคนดูนกดิ
さあ。
มันนกหรือมันอะไรวะเนี่ย โอเค อันนี้ชิโนะก็เป็นกลัวแมลงนะ มัม ฉีดแมลง โอเคถ้ามันหมดแล้วนะครับถ้าไม่มีอะไรแล้วเราก็กดกลับไปนะ ไปหาที่อื่นต่อโอเคแล้วก็มาคุยกับเซอร์ตรงนี้นะครับ
情報ならバカな。
เห็นไหมมันมีอะไรเราก็กดเข้าไปเลยนะไม่มี
今はB のおっちゃんに。
落ち着きな近年め。
อะไร ซับซ้อนนะกิจกรรมนี้แต่ว่าของแจกเยอะจริงๆนะต้องยอมรับเลยว่าเป็
仮面のじ
そうだ。
นกิจกรรมที่แจกทองเยอะมากแล้วก็แจกง่ายมากนะ
生前おかえり。
ただいま戻りました。
โอเคมินาโตะเอ้ย
父ちゃんと。
そっか。
นี่แน่โดนต่อย
ジライア。
じゃあ、おそらく。
แต่อบอุ่นดีนะสำหรับครอบครัวนารูโตะนะเห็นนารูโตะแบบเนี้ย โอเค
死んだ人、ナルトの
ซากุระนี่ก็กินอย่างเดียวเลยนะสำหรับตอนนี้
出てきなさい。
いいから。
この私に。
โอ้โห
やめとけってめ、母さん。
ご飯。はい。ごちそうさん。
นารูโตะยังไม่เชื่อนะครับว่าคุณพ่อคุณแม่กับยังไม่เสียชีวิตเราต้องเรียงอันนี้เหมือนเราจะให้เราเรียง
エマ。
จาก เดี๋ยวนะเรียงใช่ปะก็จากเด็กนะครับตรงนี้ ใช่ไหม หนึ่ง สอง ถูกปะ ถูกปะ ถูกแล้วนะครับ ให้เรียงกันถูก ปึ๊บ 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 โอ้ยมีรูปไหลมีรูปเยอะมากนะนารูโตะนะ มีความสุขอะ นารูโตะมีความสุขนะครับ
珍しいね。
いいだろう。昼間の話。
โอเค
だってうちの息子。
なんだよ、そう。
ま、
แต่จริงๆผมอยากเห็นมินาโตะสู้มากกว่านี้อ่ะ
親子だからね。
อยากเห็น skill ของมินาโตะเยอะกว่านี้นะ หมายถึงว่าในอนิเมะนะแล้วต่อไปเนี่ยถ้าตรงไหนมันหมดตรงนี้หมดแล้วใช่ ตรงนี้หมดแล้วหรือเราจะไปตรงไหนต่อหาเรื่อยๆนะมันยังไม่ครบ 100% นะครับเราต้องหาไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้นะครับมาเรามาคุยกันต่อ
じゃあ。
อันนี้ก็เหมือนจะไปนู่นปะ
なんだと。うん。
ไปทำภารกิจ
まさか、
俺にさ、
なんだってね。
ไปเอาคัมภีร์อะไรนะจันทาแดง
いいの。
この
ถ้าจำไม่ผิดนะ
その手月のすでに。そうか。
ถ้าจำชื่อไม่ผิดก็น่าจะอันนั้นแหละ
我慢
เปิดก่อนได้เปรียบนะนารูโตะนะครับ
我闇。
メンマ。
โอเค อันนี้เราก็ได้ไปเล่นอันนี้น่าจะ ให้ผมเข้าไปตรงนี้ไปสู้กับกบนี่เองสู้กับกบยักษ์นะครับ มาเลยมาเลยมาเลย มันรีทุกๆวันศุกร์หรือเปล่าหรือรีทุกๆวันจันทร์นะผมเริ่มชักไม่แน่ใจแล้วไม่ชัวร์ละ ผมว่ารีทุกๆวันจันทร์แน่เลยนะทุกวันจันทร์ตี 5เพราะว่าผมเล่นไปเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันยังไม่มีอันนี้ให้ผมเล่นนะในตัวหลักผมนะตัวหลักผมเนี่ยมันยังไม่มีอันนี้ให้ผมเล่น แต่ว่ากิจกรรมที่ว่ามารอบก่อนอ่ะมันรีทุกๆวันศุกร์นะครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเปลี่ยนไหมมันรีทุกๆวันจันทร์ไหมนะครับจากวันศุกร์เปลี่ยนมาเป็นวันจันทร์อย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้าผมสามารถรับได้ ฉายาได้อีกรับได้200แต้มเนี่ยก็คือมันรีวันศุกร์ก็แหละมันรีวันจันทร์แล้วแหละนะ
これじゃ
เดี๋ยวจะสรุปให้ตอนจบกิจกรรมนะผมก็
通してくれ。このだったらもう少しだった。
ไม่ได้ไปอ่านรายละเอียดกิจกรรมนะเพราะมันเป็นกิจกรรมเก่าแล้วนะมันมาเคยมาแล้วรอบหนึ่ง
下がって。
でも。
อันนี้เมียโตะนะครับเข้ามาแบบง่ายดายนะครับปามีดเข้ามา
時空間忍術、これをと。ご苦労様。
บึ้ มได้แล้ว
クシナは
คัมภีร์
軽いや。
俺。
โนนตกสักทีเนี่ยโนนโตะ บอกไม่ฟังเหรอลูก
そんなわけにはいかないよ。それが親ってもんだからね。
メンマ、あんたって子は
คนเป็นพ่อคนเป็นแม่เนาะก็ห่วงลูกเนาะแต่นารูโตะเนี่ยดื้อมากเลยนะ
気のなくて。
ก็พอก็ยังไม่เชื่อแหละเป็นพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่ปลอมนะ
これで
こいつは。
いい。
เฮ้ยได้มาแล้วคัมภีร์
呼び。
นะครับโอเคได้92แล้วเราก็เข้ามาตรงนี้
早かったね。
父ちゃん。
ได้ฉลองวันเกิดกัน
おかえり、レンマ。
ไอ้ตอนนี้ยังไม่ได้ฉลองวันเกิดเนี่ย
ただいま。
มากินข้าวนะครับ
好きなもの
โอเค อันนี้ซากุระเริ่มเหงาแล้วนารูโตะเริ่มมีความสุขแล้ว
栄養。
แล้วซากุระก็ออกไปเห็นซาสึเกะจีบสาวนะ
本当。
ซาสึเกะนี่สาวเยอะไม่ใช่เล่นเลยเนี่ยโอ้ย
<laughs> では。
นี่เนี่ยโอเคอันนี้เราต้องเรียง เทียนจาก อะไรอะจากสูงลงมาต่ำนะครับ โอเค ปูม เรียบร้อย เสร็จแล้ว
手月の書が。
อันนี้
そうか。
น่าจะจบกิจกรรมในรอบนี้แล้วปะ99% แล้ว นะ 99% แล้วเราก็ไปสำรวจอีกนะครับ สำรวจตรงจุดนี้นะครับว่าอ๋อมันมี ตรงนี้เรามาให้ทำแล้วก็ไปคุยนะหาคอลเลกชันเพิ่มเติมนะ หาคอลเลกชันเพิ่มเติมแล้วก็ตรงไหนมีให้คุยเราก็ไปคุยให้หมดนะครับมันสามารถสลับเปลี่ยนโหมดได้นะเป็นโหมดกลางวันกับโหมดกลางคืนในโหมดกลางคืนเนี่ยเราจะไปคุยกับพวกตัวละครนะตัวละครต่างๆที่ผมทำเมื่อกี้แต่ว่าถ้าในโหมดกลางวันเนี่ยมันจะมาให้เราหาคอลเลกชันแบบนี้นะ เราคุยไปหาคอลเลกชันพวกนี้ นะ
ひこま
助けて。
ประมาณนี้
おその顔。
อันไหนเราทำแล้วนะครับก็ไปต่อ
まるでお化けでも見たみたいだぜ。さくら、
ตรงนี้เรายังไม่ได้ทำเราก็มาหาคอลเลกชันโอเคตรงนี้ก็ได้ไปอีกหนึ่งอัน เราต้องหาคอลเลกชันให้ครบ3อันนะตรงนี้ โอเคตรงนี้ก็ครบ3อันแล้วนะครับ ก็ อันไหนยังไม่คุยก็คุยให้ครบนะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็ย้อนกลับไปดูในโหมดกลางคืนซิว่าเราทำครบ 100% ยังนะ สำหรับเห็นไหมอาทิตย์เนี้ยสำหรับอาทิตย์เนี้ยเราทำครบ 100% แล้วนะครับเราก็เข้าไปรับของรางวัลดูว่าของรางวัลมันมีอะไรให้เรารับบ้างนะก็ รับไปเลยเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็คือแต้มตรงนี้นะครับเห็นไหมแต้มตรงเนี้ยเราได้มา10แต้มพอผมรับตรงนี้ก็จะเป็น70แล้วเห็นไหม เมื่อเราคุยกับตัวละครหรือว่าทำ quest ต่างๆที่เกมให้มาจน ไปเรื่อยๆจนครบเนี่ยมันก็จะได้ของทั้งหมดเลยนะอันนี้ก็80แล้วเดี๋ยวรับของตรงนี้ก่อน แล้วที่สำคัญนะครับทุกคนสังเกตตรงนี้ดีๆอันสุดท้ายเนี่ยอันสุดท้ายตรงนี้นะครับก็คือเราจะได้ตั๋วคูปอง300ทองนะครับเอาไปแลกกิจกรรมนะครับเอาไปแลกตรงไหนล่ะ ก็เดี๋ยวจัดให้ดูนะครับก็ตรงนี้เลยเห็นไหมทุกคนเห็นรูปบ้านตรงนี้ไหมครับเดี๋ยวรับกรอบโปรไฟล์ก่อนแล้วกันนะ ทุกคนเห็นรูปบ้านตรงนี้ไหมแล้วกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีไอ้การ์ดม่วงเนี่ยก็คือเราได้จากกิจกรรมพวกนี้แหละนะครับเราไปคุยทำกิจกรรมกับตัวละครคุยกับตัวละครอะไรพวกนี้ เราก็ได้การ์ดม่วงตรงนี้มานะครับคูปองสีม่วงนะครับ คูปองสีม่วงก็จะสามารถแลกพวกนี้ได้นะโอเคส่วนตั๋ว300ทองนะครับที่เราได้มาเมื่อกี้เราก็สามารถแลกได้นะครับเราก็ได้มา300ทอง ปุ๊บแบบนี้เลยนะครับก็จะแลกได้4ครั้งก็จะเป็น 1,200 ทองนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีราเมงแลกราเมงแลกประดับได้นะครับเราก็แลกไปเลยนะตอนนี้เรามี คูปองสีม่วงเนี่ย500อันเราก็แลกไปเลยนะ อ๋อได้ประดับเวล100นะครับ โอเคได้ประดับอันนี้แล้วก็ได้อันนี้ป่ะ ได้กางเกงนะครับได้คัมภีร์โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมของ Road to Ninja สำหรับกิจกรรมนี้นะเดี๋ยวพอ อันนี้มันรีวันศุกร์แล้วแหละนะครับมันรีวันศุกร์นะวันศุกร์ ตี 5วันศุกร์ตี 4นะครับเดี๋ยวมันก็จะปลดล็อกแต้มที่200ให้เราทำนะครับสำหรับอาทิตย์แรกก็จะได้แค่100แต้มตรงนี้แต่พออาทิตย์ต่อไปนะครับเดี๋ยวมันจะปลดล็อกแต้มที่200มาให้เราทำเราก็จะได้ฉายาตรงนี้ไปใช้นะ90วันนะครับโอเคสำหรับกิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็กิจกรรมนี้นะครับไม่ได้เป็นกิจกรรมที่ยากมากมายเลยนะเพียงแค่เราเข้าไปคุยเท่านั้นเองเราก็ได้ของรางวัลมาใช้แล้วนะครับก็แนะนำให้ทุกคนทำกิจกรรมนี้นะครับเพื่อรับทองนะครับก็แจกทองค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะโอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็มาอธิบายรายละเอียดของกิจกรรม Road to Ninja คร่าวๆนะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะก็สำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็พยายามฟังให้เข้าใจนะผมว่าผมอธิบาย ก็ค่อนข้างเข้าใจแหละแต่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่ไม่มีความซับซ้อนด้วยแหละนะครับมันเป็นกิจกรรมง่ายๆนะก็เข้าไปคุยเฉยๆนะไม่มีอะไรมากโอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอหน้าจะมีวิดีโออะไรมานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมอีกก็อย่าลืมกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม หรือว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดกับทางช่องของผมเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ